สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายนะคะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งนะคะอยู่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะสาขามีนบุรีค่ะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆนะคะมาชมรถเข้าใหม่สภาพแรกเข้าสดๆร้อนๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะกับ Toyota New Altis ค่ะ คันนี้ได้เครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G นะคะ มาพร้อมรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณลูกค้าขากับราคาตั้งขายสบายกระเป๋ามากๆนะคะ คันนี้หายไปจากป้ายแดงแล้วนะคะ คุณลูกค้า สามแสน กว่าบาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันแปดร้อย นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่กำลังมองหานะคะ New Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G นะคะ บอกเลย คันนี้คุ้มค่าแน่นอนมาพร้อมระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าโลค่ะ คุณลูกค้า ใครที่อยากได้รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้ารีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาไปชมภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ บอกเลยภายในรุ่นนี้เป็นแบบที่หมายปองของพี่ๆหลายท่านเลยนะคะ ใครที่กำลังรอนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้ามีคันเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับรุ่นนี้กับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็บอกได้เลยฟังก์ชันภายนอกภายในนะคะ เน้นใช้งานใครที่อยากได้รถคัดคุณภาพเกรด A ราคาดีไม่น้อยที่เพชรยนต์จัดให้แล้วเรียบร้อย มาพร้อมเรทอัตราดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะอยู่ที่เริ่มต้น สองจุดหกเก้า เท่านั้นนะคะสนใจติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะคะในส่วนของโลโก้โตโยต้านะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าค่ะสภาพแรกเข้ายังไม่ได้รับการปรับสภาพนะคะคุณลูกค้าสันเหลี่ยมคมตัวรถอยู่ครบรับกันเลยรถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อค่ะไม่มีกับสีกอใหม่นะคะคุณลูกค้าขาเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะไฟหน้าคันนี้นะคะคุณลูกค้าขาได้ในส่วนของไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นี่เลย นะคะไฟหน้าเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแก้วๆนะคะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะมาพร้อมในส่วนของกันชนนะคะเป็นสีดำด้านสวยๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้านะสันเหลี่ยมคมตัวรถคันนี้นะคะคุณลูกค้าขาอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะเอ่อในส่วนของโป่งซุ้มล้อคันนี้แนบสนิทติดกันค่ะมาพร้อมล้อแม็กนะคะคันนี้เดิมศูนย์นะคะล้อแม็กสวยๆเดิมๆนะคะคุณลูกค้าขาแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะคุณลูกค้ากระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้มีแถบไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะคะมือจับโครเมียมทั้งคันค่ะแล้วกุญแจคันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless แล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้ากันพี่ๆนะคะหลายท่านที่ขี้ลืมนะเวลาที่แบบลงรถไปแล้วขี้ลืมล็อกรถนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะในส่วนของเอ่อฟังก์ชันนี้นะคะในส่วนของภายในค่ะคันนี้นะคะก็บอกได้เลยว่ากว้างๆเลยนะนี่ให้ชม นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถที่ทนทานนะคะค่า maintenance ถูกดูแลง่ายนะคะคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนค่ะพี่ๆขาในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะทรงสปอร์ตน่าใช้งานแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะเบาะคันนี้นะคะแน่นๆตึงๆไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกเลยนะคะคอนโซลหน้าคันนี้กว้างๆค่ะในส่วนของที่พักเท้านะคะคันนี้ก็กว้างๆเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆพามาชมในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะคะนี่เลย นะคะดึงในส่วนของโครงสร้างให้พี่ๆดูนิดหนึ่งนะคะรอยตะเข็บเม็ดอาร์คค่ะนี่นะคะตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะคันนี้นะคมๆเลยนะคะนี่ไม่มีรอยบุบบิดเบี้ยวไม่มีรอยโป๊สีไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยบุบนะคะนี่ให้ชมเลยนะคะตะเข็บเม็ดอาร์ครอยเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะใครที่อยากได้รถคัดคุณภาพเกรด A นะคะเรามีบริการตรวจให้ทั้งหมดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยกันนะคะขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพรถเลยค่ะใครที่อยากได้รถคัดคุณภาพที่มีคุณภาพจริงๆพี่คนเราเนี่ยนะคะไม่ได้ใช้รถแค่เดือนสองเดือนนะคะเราใช้ สามถึงห้า ปีขึ้นไปใครที่อยากได้รถที่มีคุณภาพนะคะออกรถครั้งเดียวคุณพี่ให้มันจบไม่ต้องออกไปแล้วซ่อมนะคะบอกได้เลยที่เพชรยนต์จัดให้แล้วเรียบร้อยพี่ไว้ใจสนใจทักที่เบอร์โทรศัพท์หรือไลน์ได้เลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของเอ่อเสา A นะคะเสา A นะคะนี่เดิมๆเลยนะจ๊ะนี่ นะไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะคุณลูกค้านี่ไม่มีรอยเจิมแต่งไม่มีรอยสีโป๊ะใดๆทั้งสิ้นนะคะโครงสร้างเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะนี่นะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขนะคะในส่วนของฝั่งประตูนะคะคันนี้ก็ได้ในส่วนของเอ่อช่องวางของแล้วเรียบร้อยนะคะสันเหลี่ยมคมด้านข้างอยู่ครบๆนะคะช่องวางของมีให้แล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับด้านหลังเนี่ยคะคุณลูกค้าคันนี้นะอันนี้พอดีน้องเอ็นเบาะให้ต้องขออภัยด้วยนะปกติเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะกว้างมากนะคะแต่นี้น้องดึงเบาะลงมาข้างหลังนะคะเพื่อถ่ายรูปสวยเนาะสำหรับคันนี้นะคะด้านหลังก็กว้างๆเช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ได้เบาะหนังนะคะแน่นๆเลยค่ะคุณลูกค้าพี่ๆท่านใดที่อยากได้อัลติสนะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะแอร์หลังนะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะต้องขออภัยนิดนึงมันมืดนะคะคุณลูกค้าเออในส่วนของ headroom นะคะคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างเช่นเดียวกันนะคะพามาชมในส่วนของเสาด้านหลังกันบ้างนะคะว่าด้านหลังเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำหรือเปล่านะคะคุณลูกค้านี่แกะให้ดูเลย นะคะ อ่ะให้ดูชัดๆนะคะนี่ดึงให้ดูเลยนะคะพี่ๆขาสำหรับคันนี้นะคะโครงสร้างนี่ให้ชมนะ นะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะนี่นะไม่มีรอยเฉี่ยวชนรอยเม็ดอาร์คคมๆนะคะคุณลูกค้าค่ะ นี่นะคะเป็นรอยคีบของโลบอกนะคะจุดสำคัญค่ะเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะในส่วนของจุดสำคัญของ Altis นะคะรุ่นนี้เนี่ยก็บอกได้เลยค่ะว่าจะเกี่ยวกับตรงนี้นี่นะคะเออรอยคีบโลบอกนะคะคุณลูกค้าค่ะรอยคีบโลบอกนะที่พี่ๆเห็นสีคนละสีนะนี่เลยนะคะเดิมไม่เดิมดูยังไงนะคะสำหรับพี่ๆที่ดูรถไม่เป็นมาดูไปด้วยกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะเดิมแน่นอนค่ะคุณลูกค้ามีในส่วนของรอยคีบโลบอกนะคะคีบโลบอกคืออะไรเวลาที่เอ่อ โตโยต้าเขาจะทำสีเพื่อให้เป็นสีที่ต้องการออกมานะคะ เช่นสีนี้สีบรอนซ์นะคะในการจุ่มสีเนี่ยเขาจะใช้ในส่วนของตัวคีบโลบอกนะคะ ก็คือที่คีบเหล็กนะคะที่เป็นแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ คีบเหล็กเข้ามานะคะ คีบเหล็กปุ๊บแล้วก็จุ่มนะคะ จุ่มที่สีนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วเวลาปล่อยให้แห้งเขาจะไม่ได้เอายาเอ่อสีนะคะ มาทาตรงนี้นะพี่ๆเขาจะไม่ได้เอาสีมาทานะคะ ใครที่มีรถซื้อรถมือสองต่อมาที่อื่นลองดูได้นะคะ คุณลูกค้า ถ้าสมมติว่าตรงนี้นะคะ มีสีสีอื่นที่ไม่ใช่รอยคีบโลบอกที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ หรือว่าเป็นสีสีเดียวกับตัวรถไปเลย เช่นแบบนี้นี่ถ้าสมมติว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยคีบโลบอกตรงนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยคีบโลบอกตรงนี้เลย อันนี้อาจจะมีการทำมาได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ เราดูเรื่องคุณภาพรถจริง ๆนะคะ เราคัดมาให้แล้วนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ บอกได้เลยค่ะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เชี่ยวชาญมากนะคะ เราเปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ รับประกันรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อ ไม่มีกลับสีกอไม้นะคะ คุณลูกค้าและไม่มีชำรุดสูญหายใครที่อยากได้รัดรถนะคะ คัดคุณภาพคุณพี่มาซื้อกับคนที่รู้จริงพี่นะหนูเสิร์ฟให้ทุกคันขนาดนี้พี่ถูกใจรีบโทรเข้ามาค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหลังนะโลโก้โตโยต้านะคะ เป็นโครเมียมเราเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมในส่วนของไฟท้ายนะคะคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ค่ะนี่ นะ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ดวงแดงๆโตๆใสๆค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านในนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ ขออนุญาตเปิดด้านหลังให้พี่ๆดูสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าขาพรมสักหลาดคันนี้สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ มาพร้อมในส่วนของโครงสร้างด้านบนค่ะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ จะเห็นชัดๆเลยคือรอยตะเข็บปิดอาร์คนะ แล้วก็นี่เลย สิบห้า แอล นะคะคันนี้นะ สิบห้า อาร์ ค่ะนี่ นะ เห็นชัดๆแบบนี้พามาชมในส่วนของโครงสร้างขนาดนี้นะ ถูกใจรีบมาจองได้เลยนะคะ โทรจองได้เลยมีคันเดียวเท่านั้นนะคะรถมือสองมีแค่คันเดียวค่ะ คุณลูกค้าขาอ่ะมาชมกันต่อเนี่ยนะคะสำหรับในส่วนของชุดซ่อมยางไหลฉุกเฉินนะคะคันนี้ก็บอกได้เลยว่ามีมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ คุณลูกค้าหนีให้ชมนิดนึงนะคะ ซีลเดิมนะคะ คุณลูกค้านี่เช็คจากตรงนี้ก็ได้นะคะซีลเดิมแท้โรงงานเนี่ยต้องเป็นสีครีมไข่นะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้นะ ใครที่อยากได้รุ่นนี้ค่ะ New Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G นะคะ มาจัดคันนี้ไปได้เลยค่ะ เป็นรถที่ต้องมีทุกบ้านนะคะหนึ่งเลยคุณพี่ได้ความทนทานนะคะสองใช้งานง่าย สาม ประหยัดน้ำมันค่ะคันนี้อัตราการประหยัดน้ำมันค่ะ คุณลูกค้าขาอยู่ที่ สิบหกจุดหก โลลิตรเท่านั้นนะคะใครที่อยากได้รถประหยัดประหยัดนะ มาจัดคันนี้ได้เลยค่ะ พี่ๆขาอ่ะพาพี่ๆมาชมในส่วนของภายในกันบ้าง ขออนุญาตพาพี่ๆสตาร์ทรถนิดหนึ่งนะจ๊ะ คันนี้นะคะ ในส่วนของปุ่ม Engine Start เนี่ยคุณพี่จะมีในส่วนของนี่เลยนะคะ ปุ่ม Engine Start จะมีให้ในส่วนของด้านซ้ายมือเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ขออนุญาตพาพี่ๆนะคะ เริ่มรีวิวในแต่ละโซนก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตมาจากจุดแรกค่ะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ค่ะ คุณลูกค้าขาหน้าจอเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าโลนะคะ อาจจะแบบขับไปเอ่อล้างนิดนึงอะไรเนี้ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะคะ คุณลูกค้าค่ะณตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแสนเก้าหมื่นโลนะคะ เดี๋ยวคันนี้เนี่ยจะต้องขับไปนะคะ ไปด้านหลังตรงนู้นนะคะ นี่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เพื่อล้างขัดสีทำสปาให้นะคะ แล้วก็ดูนะคะ คิว ซี ให้ทั้งหมดนะคะ ตรวจบริการอะไรเรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้รีบติดต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะพวงมาลัยค่ะ คุณลูกค้าได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ คุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเสียงวิทยุมีให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของปุ่ม Traction Control คันนี้ได้ในส่วนของกระจกออโต้หนึ่งบานเรียบร้อยควบคุมกระจกสามบาน ที่เปิดปิดกระจกมองข้างที่ปรับกระจกมองข้างคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะคอนโซลกลางคันนี้นะคะ ก็ได้ในส่วนของนี่เลย นะคะ หน้าจอวิทยุนะคะคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อย ฟังได้ทั้งวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะคันนี้ ซี ดี ใส่ฟังได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์คันนี้ได้ระบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ช่องตรงกลางมีช่องเก็บของให้ค่ะ มาพร้อมในส่วนของเกียร์นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็การลื่นไถลมีให้เบรกมือระบบ manual นะคะ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำคันนี้มีให้ถึง สอง ช่องด้วยกันนะคะ บอกได้เลยคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆท่านใดรีบติดต่อกันเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเซลล์รุ้งนะคะ พาพี่ๆไปชมกันในส่วนของภายในนะคะ ตัวห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ ว่าภายในตัวห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลย มาชมกันต่อเนี่ยนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับในส่วนของภายในตัวห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะก็บอกได้เลยค่ะคันนี้นะพามาชมทุกซอกทุกมุมนะคะของรถคันนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนี่ให้ชมนิดนึงรอยต่อนะคะ ระหว่าง นี่นะคะนี่ตึงอาทินะคะ รอยต่อนะคะระหว่างของซุ้มโช้คนะคะนี่ให้ดูเลยฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้โรงงานแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้านะให้ชมใกล้ๆ หนึ่ง อาร์ นะคะนี่ หนึ่ง อาร์ คานหน้าของเรา หนึ่ง อาร์ มีให้ครบถ้วนนะคะด้านขวานะเป็น R นะคะ คุณลูกค้านี่นะตัว R เห็นชัดเจนนะคะ เอ่อรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะเห็นชัดเจนนะคะคันนี้ของเหลวไม่มีรั่วซึมรั่วไหลหม้อน้ำไม่มีผุไม่มีพังนะคะคุณลูกค้าค่ะ ไฟคันนี้ไฟแท้ไฟเดิมนะคะนี้เลย นะไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ไทยคุยโตะนะคะ และที่สำคัญคันนี้ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล นะคะ คุณลูกค้าค่ะเห็นชัดเจนนะคะ ซุ้มโช้คเดิมโรงงานนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของรอยด้านข้างเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ในส่วนของคันนี้ปั๊มโลโก้โตโยต้าเห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนมีให้ครบๆนะคะสำหรับพี่ท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้ค่ะ New Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก นะ คันนี้ได้รุ่น G นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณลูกค้าขาหายากมากๆ ภายในสีดำสวยๆแบบนี้ กับราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้หายไปจากป้ายแดงแล้ว สามแสน กว่าบาท สนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า วันนี้นะคะเซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่ๆฝากพี่ๆทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตให้ทุกวัน ฝากด้วยกับดิวอัลติสเครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสามพันห้าร้อย ดอกเบี้ยพิเศษสุดนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้า นะคะผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดกันเลยทีเดียวค่ะ สนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะเซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากพี่ๆทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตให้ทุกวันสำหรับวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ